พลอยร่วมชิงสาวสไปซี่มหาชนทีวีพูลติดหนึ่งในรายชื่อ 10 นักแสดงสาวที่ได้เข้าชิงสาวสไปซี่มหาชนของทีวีพูลสตาร์ปาร์ตี้ 2022 ค่ะ เอามากเลยค่ะงานนี้ รอลุ้นและร่วมโหวตอีกหนึ่งตำแหน่งให้กับนางเอกสาวพิ้งค์พลอยปภาวดี กันแล้วล่ะค่ะสำหรับ FC แฟนคลับค่ะ และรวมถึงนักแสดงอีก 9 ท่านด้วยนะคะ แฟนคลับใครเชียร์ใครก็กระหน่ำโหวตกันได้เลยจ้า ไปดูรายชื่อค่ะ 10 แสดงสาวค่ะ ที่ได้เข้าชิง ในครั้งนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มที่คนแรกเลยนะคะ คุณเกล้าสุภัสราธนชาติค่ะ คนที่สองบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพค่ะ คนที่สามพิ้งค์พลอยปภาวดีชาญสมรค่ะ และคนที่สี่มุกวรณิตถาวรวงศ์ค่ะ คนที่ห้าค่ะ แพรวานิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์ค่ะ คนที่หกค่ะ ฝนสนันทชัดธนพัฒน์พิสารค่ะ คนที่เจ็ดค่ะ แพทชยานิตชาญสง่าเวชค่ะ และคนที่ 8 ค่ะ ออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งค่ะ คนที่ 9 ต้าเหนิงกัญญาวีสองเมืองค่ะ และปิดท้ายที่คนที่ 10 ค่ะ อเมนดาชาลิสาออบดัมค่ะแดงทั้ง 10 คนนี้ค่ะ คือทางทีวีพูลค่ะ เห็นชอบที่จะได้เข้าร่วมชิงสาวสไปซี่ของทางทีวีพูลนั่นเองค่ะ รอติดตามกติกาการโหวตนะคะ เดี๋ยวมาเอาไว้ใต้คลิปให้ค่ะ ถ้ามีรายละเอียดต่างๆค่ะ รอโหวตนักแสดงที่ท่านชื่นชอบกันได้เลยจ้า แหล่งข่าวมาจากทางเพจบ้างพิ้งค์พลอยแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ว่านางเอกสาวพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ ร่วมชิง 2 รางวัลเลยนะคะกับทางทีวีพูลในครั้งนี้ค่ะ กับรางวัลคู่จิ้นมหาชนด้วยค่ะ และสาวสไปซี่มหาชนค่ะ และแรงมากจ้า พิ้งค์พลอย ลุ้นลุ้นลุ้นกันจ้า